สวัสดีครับผม วันนี้เรา จะให้น้องเปาเปากับน้องหมาครับ ได้กินข้าวครับนี่ครับ นี่ครับเป็นกับข้าวของน้องรถถังกับน้อง สีน้ำตาลครับ อันนี้เป็นของน้องเปาเปาครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องหมากินข้าวพร้อมกันครับ นี่ฮะ เดี๋ยว นี่ครับน้องเปาเปาของเราอยู่ตรงนี้ครับ นี่ พอดีค่ำแล้วเราถอดโบออกครับ นี่ฮะน้องเปาเปาหิวแล้ว นี่ครับน้องรถถังของเราอยู่นี่ครับผม นี่ครับน้องรถถังของเราอยู่นี่ครับ นี่น้องรถถังของเรา เดี๋ยวเราจะให้โอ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 ้โหครับหิวมากครับหิวมากกินจุมากเลยครับ นี่ฮะน้องรถถัง นี่ครับน้องรถถัง นู่นครับน้องเปาเปาอยู่นู่นครับแล้วก็น้องน้ำตาลกำลังเดินมาครับนี่ ครับ เมะได้ไหนเมะ จำได้ไหนเนี่ย นี่ครับ ชุบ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  นี่ครับน้องรถถังกับน้องน้ำตาลครับอ้าวนี่ครับ นี่ครับ น้องเปาเปาอยู่นี่ครับดับลงเลย น้องถังมา นี่ฮะเดี๋ยวเราจะดูว่าใครจะกินเสร็จก่อนกันครับ นี่ครับกินครับไม่จะเรียบๆเลยเรียบๆเตี้ยง นี่ครับน้องน้ำตาลอยู่นี่ครับ ตาลมา ตาลมา โอ้โหเดี๋ยวน้องน้ำตาลยังไม่มาฮะเดี๋ยว ยกขึ้นก่อนครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ
ตามตะกละเลย
แม่เจ็ดเจ็ดอันนี้แม่เจ็ดเจ็ดดอกเจียง นี่ครับน้องรถถัง กินข้าวพร้อมกันครับ เจ็ดเจ็ดมันเนี่ยนะแม่ นี่ครับดูน้องรถถังกินครับ น้องรถถังกินจุมากเลยครับแม่อาจารย์จะแล้วอาจารย์ ไม่ได้ไอชุดอันนี้จะตั้งน้องไหน ดอกอันนี้ดอกไอ้เคลจูน เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราจะให้น้องเอาตะกร้ามาส่งฮะเดี๋ยวน้ำตาลแม่เตียตาลนี่แม่ตาลอาตาลวะ
ตาลมานี่เลยตาล
ล็อกแม่ล็อก แม่อาตังอาตังแม่อาตังจ้าหัวอาตาล แม่เรื่องของอาตาลต่อเรื่องของอาตาลต่อ โอ้โหชุลมุนมากเลยครับตอนนี้
เอาทำเรื่อยๆเลย
ตาลมือจ้าอะไรที่เมย์ เดี๋ยวเอ๋ในล็อกวะเอ๋ล็อกวะ น้ำตาลในจานมาตาลหิวเลยที ตะกี้ชุลมุนไปหน่อยครับผม นี่ครับน้องรถถังครับแย่งกินของ พี่น้ำตาลครับหมดเลยครับ2 จานครับ น้องเปาเปาอยากได้เพิ่ม ช่วงนี้เราจะให้น้องเปาเปากับน้องรถถังได้กินข้าวพร้อมกันครับแล้วก็ น้องสีน้ำตาลครับนี่ บรรยากาศช่วงอาหารมื้อค่ำครับ น้องสีน้ำตาลยังไม่กินครับโวยวาย เดี๋ยวเราจะไปเอากล้วยให้น้องเปาเปาเพิ่มครับ นะครับ จะมาเอากล้วยให้น้องเปาเปาเพิ่มครับ มาเอากล้วยกันครับ นี่ครับกินจุครับ2จานใหญ่ครับไม่แบ่งน้องน้ำตาลเลยครับนี่ ไม่แบ่งน้องน้ำตาลครับน้องน้ำตาลมัวแต่ยุ่ง อยู่หน้าบ้านครับ เราก็เลยต้อง นี่ครับเราก็เลยต้องคลุกข้าวให้น้องน้ำตาลใหม่ครับ นะฮะ
มาอีกกันโอ้ย
นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปเอากล้วยให้น้องเปาๆครับ นี่ครับกล้วยเราอยู่ในนี้ครับ2ตะกร้าครับนี่ตะกร้านู้นกับตะกร้านี้ครับนี่ นะครับ จะเอากล้วยให้น้องเปาๆครับ
ไม่อยากกินเอา
จะหั่นกล้วยครับ นี่คุณแม่ครับผม หั่นกล้วยให้น้องเปาๆครับจะได้ ถ่ายสะดวกครับผมถ่ายจะได้สะดวกครับ ครับ เจอไหมอะไรเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะให้น้องเปาๆกันครับเดี๋ยว น้องเปาๆหิวมาก ก็ไม่ได้จีนี่ครับ
อากาศ
เอาตังค์ดัดดอกเจ้ากล้าวนะครับ ซื้อ นี่ครับเดี๋ยวเรามาวางให้น้องเปาๆครับสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
เออด่าเลยแม่ ด่าจีจ่าไอ
นี่เลย ตามเลยตาม กลุ่มกุญานอนเนี่ย ยังไม่พออีก
อันยาตาลกับโบ
เนี่ย เออยังไม่อิ่มเลย
นี่ครับน้องรถถังเจอไป2จานใหญ่ครับ
จุ
จะมาแย่งน้องเปาๆกินอีกครับนี่ ครับ นี่ครับเอามาวางไว้ สวัสดีล่ะนะครับเดี๋ยวเราจัดให้น้องเปาเปาอีกหนึ่งชุดครับผม ครับ จัดให้น้องเปาเปาอีกหนึ่งชุดครับ นี่ครับน้องรถถัง กินไป2จานครับเมื่อกี้นี่ครับกินของพี่ตาลครับ กินของพี่ตาลไป2จานครับ ตอนนี้ก็เลยต้องนั่งดูพี่ตาลกินครับ นี่ครับ ดูท้องครับดูพุงครับ นี่ครับ สายอ้วนสายแบกครับนี่ โตวันละ น้ำหนักขึ้นวันละครึ่งกิโลครับผม นี่ครับเราจะให้กิน ข้าวพร้อมกันครับน้องเปาเปาน้องน้ำตาลแล้วก็น้องรถถังครับนี่ ให้ไม่ได้ได้ ดอกทางมูจิเลยกับบึ้ จากไอ้มูจิจางเลย นี่ครับจัด อีกหนึ่งชุดครับ สำหรับน้องเปาเปา
เป่าตามให้เขา ไม่ให้กินเลยเป่าว่าเขาจะเหลือให้กิน
นี่ครับ
ไม่เหลือ
นี่ครับ พอดีเราฉีดเป็น น้ำยาล้างตาให้กับน้องเปาเปาครับ นี่ฮะ เราจะล้างตาให้น้องทุกวันครับ ก็เลยดูเหมือนน้ำตาไหลครับ พอดีน้องเล่นฝุ่นครับก็เลยต้องล้างตาให้น้องครับ โอ้ยหมดอีกแล้วคุณพ่อ แต่น้องเปาเปาก็กินไป5เครือใหญ่ๆแล้วนะครับวันนี้ โอ้โห กินไม่แพ้น้องรถถังเลยครับ โอ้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 อยากกินอีกบอกค่ะ โอ้อยากกินอีกบอกค่ะ โอ้น้องอยากกินอีก เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราออกมาก็จัดให้น้องหมดไปเลยครับ ไม่อะแอนไอเธอ เดี๋ยวจัดให้น้องหมดไปเลยครับ เราออกมาครับ ใครอยากเห็นหน้าน้องรถถังแบบเต็มๆก็นี่ฮะเดี๋ยวเราจะพาดูครับ หน้าน้องรถถังครับนี่ เต็มๆเลยครับนี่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  นี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราจัดให้น้องปอยหนึ่งชุดครับ รอแป๊บครับรอแป๊บ นี่ครับ สำหรับวันนี้หมดไป5เครือใหญ่ๆครับผม ประมาณ 30 หวีได้ครับวันนี้น้องเปาเปา กินกล้วยวันหนึ่งประมาณ30 หวีครับ กินเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวน้องจะท้องอืดครับ กินหญ้า ผสมกับกล้วยครับ นะครับ เดี๋ยวจัดให้น้องอีกหนึ่งชุดครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะปิดไฟให้น้องได้พักผ่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วนี่ฮะ ครับ หลังจากหมดจานนี้เดี๋ยวเราจะปิดไฟครับ ครับ ให้น้องได้นอนพักผ่อนครับ เดี๋ยวเราพยายามหากิจกรรมอะไรใหม่ๆให้น้องได้ทำครับ ครับ นี่ครับ กินเสร็จแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาส่งทาง FC ได้ นอนครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะปิดไฟให้น้องนอนครับ สำหรับวันนี้ ทางน้องเปาเปาน้องรถถัง ในทางผมเองก็ขอให้ทาง FC เฮงๆรวยๆครับผม นอนหลับฝันดีโชคดีมีตังค์ใช้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ